Hi เพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วค่ะกับ ASMR ของยัยแม่มด โอ้ยวันนี้แม่มดรู้อยู่แล้ว แม่มดพูดผิด แม่มดต้องพูดว่าวันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าแม่มดกินอะไรนะคะ ก็คือมาม่าเผ็ดเผ็ดคูณ2มาม่าเกาหลีนั่นเอง คือแม่มดไม่ได้กินมาประมาณเกือบ ปีกับ2ปีได้ที่ไม่ได้กินเลยแต่จริงๆเป็นคนชอบนะ เป็นคนที่ชอบกินเผ็ดนะคะ ช่วงแรกที่มันออกอ่ะคือชอบมากกินบ่อยมาก หลังๆนี้ก็ไม่ได้กิน เพราะว่าแบบด้วยความที่โซเดียมมันสูง แล้วก็ต้องคุมอาหารด้วย ก็เลยเลือกที่จะแบบหลีกเลี่ยงการกินมาม่า คือหลักๆ คือ ถ้า หลีกเลี่ยงมาม่าได้ก็จะหลีกเลี่ยง เพราะเพื่อนๆก็รู้ใช่ไหมว่าค่าของโซเดียมของมาม่ามันสูงมากจริงๆ วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะคือพอดีข้างบ้านมีงานบุญพรุ่งนี้น้องของแม่มดจะแต่งงานนะคะ เป็นลูกของคุณน้านั่นเอง เป็นน้องของแม่มดนี่แหละ น้องสาวนะคะ น้องจะแต่งงานแล้ว พอดีน้องเรียนจบแล้วก็เลยจะแต่งงาน แม่มดนี่แหละ ที่ยังแบบ หาแฟนไม่ได้เลยเพื่อน วันนี้อากาศหนาวนิดนึงนะคะ โอเคเพื่อน มาประดิษฐ์มาประกอบร่างก่อนแล้วกันเนาะ คือแม่มดซื้ออันนี้มาด้วยซื้อเกี๊ยวหน้าเซเว่น นะ อ้าวมียางรัดผมด้วยแฮะ <laughs> โอเค ก็มีสิแม่มดวางเอง เออ ใครจะมาวางล่ะบ้าบอ วันนี้ก็จะกินมาม่าเผ็ดนะเพื่อน เริ่มติดใจ ASMR แล้วค่ะ ติดใจแล้ว คนไม่ดูไม่เป็นไรแม่มด แต่แม่มดเดี๋ยวจะกินโชว์ให้เพื่อนๆดูแค่นั้นเองนะคะ ไม่มีคนดูเลยอย่าแม่มด ASMR มีคนเขาอยากจะดูดวงปะเออ แล้วไง แล้วไง2ห่อนะคะเพื่อนๆมาม่า2ห่อ เราต้อง เทซอสก่อนปะ หรือว่าอะไร2ห่อใหญ่บิ๊กบึ้มอ่ะเพื่อน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู มันต้องใส่ซอสก่อนปะแล้วค่อยใส่อันนี้ จริงๆก็ใส่อันไหนก่อนก็ได้แหละ โอเค แม่มดอย่าทำเลอะเทอะนะ จ้ะ จะพยายาม ไม่เลอะเทอะ เทให้เพื่อนๆดูเลย เดี๋ยวเพื่อนๆหาว่า แม่มดอะ เทหลอก เทกินน้อย นะ อย่าหยด <laughs> ห้ามหยดใส่เสื้อนะ ถ้าใครชอบเผ็ดก็ต้อง love มาม่าเกาหลีมาม่าเผ็ดแน่ๆ นะต้อง love เหมือนแม่มด love อะ แม่มดก็ชอบช่วงแรกๆออกมา แต่ว่าโซเดียมมันสูงแล้วเราต้องคุมอาหารด้วย ก็เลยหลีกเลี่ยงมาม่าทุกรูปแบบมาม่าทุกยี่ห้อเลยค่ะ คืองดเลย แต่ตอนนี้ไม่งดแล้วปล่อยจอยเพื่อนปล่อยจอย กินไปเถอะเนาะ เพราะเราออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยอยู่แล้ว แล้วเรามาเกาะโคเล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  โคเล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 อุ้ยดูสีดิ สองห่อเพื่อนเพื่อนคิดว่าแม่มดกินหมดไหม <laughs> สองห่อแบบบึกบึ้มบิ๊กบึ้ม สีและกลิ่น เห็นไหมคะ เห็นสิเพื่อนผมไม่ได้ตาบอดยังไม่มดก็เห็นอยู่เนี่ยก็ดูอยู่เนี่ย จะเตรียมกันเลย มีใครเหมือนแม่มดไหมคือไม่ชอบให้มาม่าเส้นเปื่อยมากจะชอบให้มันแบบ กรุบกรุบนิดนึงนะคะแม่มดจะแบบลวกพอให้มันกรุบกรุบนะเพื่อน คือน้ำลายละแม่มดจะไม่ให้มันเปื่อย เชื่อไหมว่าคลิปนี้แม่มดอาจจะไม่ต้องเติมลิป เพราะว่าเราจะทาลิปจากจานนี้แหละ <laughs> เผ็ดคูณ2ห่อสีแดงๆเพื่อนแต่แม่มด ก็ยังไม่ใจพอที่จะกินอันนั้นอะที่เป็นมาม่าเส้นดำอะ ยังไม่ได้ใจขนาดนั้น โอเคเรามี ของประดับตกแต่งด้วย นะคะแน่นอนว่านม ต้องเข้าแล้วแหละนมต้องเป็นสปอนเซอร์ให้แม่มดแล้วแหละจะนมยี่ห้อไหนก็ได้ และอะไรอยู่ในนมฮัลโหล น้ำเปล่าด้วยจ้ะ น้ำเปล่าด้วยนมด้วยนะจ๊ะ พอจะได้กินนะจ๊ะเพื่อน โอเค แม่มดว่าแม่มดใช้ตะเกียบดีกว่า อ่ะ พร้อมแล้วค่ะ <laughs> โอเค <laughs> งำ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  ตะเกียบอะ ขออนุญาต น่ากินน่ากิน แม่มดเป็นคนกินเผ็ดแล้วจะสะอึก มีใครเป็นบ้าง คือเป็นนิสัยแล้วค่ะ <laughs> ถ้าอะไรเผ็ดมันจะสะอึก แล้วก็ไม่รู้มันจะสะอึกไปอีก นานแค่ไหน หายแล้ว อร่อย สองคำเองนะ กินไปซีดไป น้ำตาแห่งความปิติมาแล้วเพื่อน เส้นมันยาวจัง โอ้ย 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 เผ็ดมาก ไม่ได้กินเผ็ดนานอะ สะอึกได้นะแต่ห้ามสำลัก ถ้าสำลักอะ จินตนาการไม่ออกเลยว่าเป็นยังไงอะ เพื่อน มีไส้กรอกอยู่ข้างใน สุดท้าย น้ำหกเลย นมค่ะ นมจืดก็ช่วยได้ ในช่วงระหว่างกินข้าวปุ้นอะ ไม่ได้กินน้ำกินนมเลย หูอื้อแล้วเพื่อน หูดับเลย จะเลิก ตอนมันเผ็ดอะมันหยุดกินไม่ได้ ปากบานเลย <laughs> ปากบาน เสียงเหวี่ยงเลยอะเหมือนคนร้องไห้ เตรียมนมชมพูมาด้วยของ ทำไมเทแล้วมันกระเด็นออกไปหมด มันกระเด็นอ่ะ พอหยุดกินแล้วมันเผ็ดอ่ะ รู้สึกดี โอเคค่ะเพื่อนๆแม่มดคงต้องล่ำลาแล้ว แม่มดบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บาย